สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่นานานะคะ ก็จะมาเลือกคู่นะคะทุกคน นะเนื่องจากไม่มีคู่นะคะ จะมาเลือกคู่เป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองนะคะ คู่นี้นะไซส์น่าจะได้ แต่ว่าทรงมันจะหรูหราหมาเห่าเกินไปนะคะ ไม่เหมาะกับหน้าตานะจ๊ะ ไม่เหมาะกับหน้าตาพี่นานานะ แบบนี้ยังไม่ได้เลยทุกคนแหลม ส้นสูงปรี๊ด เป็นคนที่หารองเท้าใส่ยากมากๆนะ ถ้าจะให้ใส่ก็คือ ผ้าใบผู้ชายเลย กลับมาลองรองเท้าคู่นี้นะคะ ไซส์40นะคะ ก็ยังใส่ไม่ได้ทุกคน สรุปว่าห้างนี้ไม่ได้นะคะ ไม่มีคู่ไหนที่พี่นานาใส่ได้นะคะ อันสวยก็เล็กไปนะคะ ก็ ไปดูที่ห้างอื่นนะคะ เขาเปิดเพลงนะคะ ทุกคนทีนี้ก็มาอีกห้างหนึ่งนะคะ มาเพื่อจะหาคู่นะทุกคน อันนี้เป็นบิ๊กซีอำเภอบ้านบึงชลบุรีนะคะ จากที่เดินดูแล้วรอบหนึ่งนะคะ คิดว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้รองเท้าแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นใส่ได้ก็เป็นอีแตะธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นรองเท้าทรงผู้ชายนะ ที่ดูแล้วที่จะใส่ได้นะคะ นอกนั้นรองเท้า สวยๆนิดนึงที่เอาไว้ใส่กับเดรสหรือไว้ใส่กับชุดที่เป็นหญิงๆนิดนึงอะนะ ก็ ไม่มีนะทุกคนไม่มีไซส์พี่นานานะ ก็สรุป ไม่ได้คู่นะคะไร้คู่เหมือนเดิมนะคะ ไร้คู่ค่ะนะ ก็จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนนะถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากพี่นานานะคะ นะก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ